มาฮะ ทีเด็ดเย็นนี้ เมนูยำปลากระป๋อง กินคนเดียววันนี้เมนูเนี้ย ยำปลากระป๋องยำปลากระป๋อง บอกเลยว่าทีเด็ด มื้อเย็นมื้อเย็น ไม่ต้องใส่อะไรมาก บีบมะนาว พอแล้วก็พริก พริกต้องเป็นพริกเม็ดอย่างนี้นะครับโรยไม่ต้องใช้พริกป่น ถ้าใช้พริกป่นก็จะเป็นอีกอีกอรรถรสหนึ่ง เราใช้พริกเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยโรย บอกเลยว่าทีเด็ด บีบมะนาวหน่อย แค่นี้ ถ้ามีตะไคร้หั่นใส่ด้วยนะ แจ๋ว มา ลุย อืม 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 เอาเผ็ดไม่สะใจก็ ใส่เอาอีก อืม เน้นเน้น อืม กินแค่นี้สุกแล้ว เพราะว่าจะสิ้นเดือนแล้วไง กระเป๋าตังก็เริ่มเบาแล้วไงเริ่มบางไง เริ่มมาแล้ว ความเผ็ดเริ่มมาแล้วเริ่มได้แล้ว ใส่ไปอีก พริกเน้นๆ จริงๆน่าจะให้ดีหน่อยมีตะไคร้เนาะ ตะไคร้ซอยไข่ก็หอมแดงนะ แต่ว่าเราทำเองไง อย่างนี้แหละ ง่ายๆสไตล์บ้านๆ อื้อหือ ได้การว่ะ อืม มาอีกหนึ่งคำ เน้นๆมา อืม สุดยอดครับ